รังสิตฟิวเจอร์นะฮะ ตอนนี้รังสิตนะฮะ รังสิตฟิวเจอร์ฮะ ผู้โดยสารจะไปลงเอ่ออะไรวะหลักสี่บางเขนก็ลงนี่เลยฮะรังสิตเพื่อจะไปต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ อันนี้ผมแนะนำมานะฮะเมื่อก่อนมันจอดนะฮะทั้ง เมื่อก่อนมันจอดนะฮะทั้งหลักสี่กับบางเขนก็มสิบเอ็ดนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้จอดนะฮะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะ เป็นพื้นที่สายสีแดงครับผม เมื่อก่อนสถานีรังสิตก็รังสิตชั่วคราวอยู่นู่นนะเมื่อก่อนนะรังสิตชั่วคราวนะ และเมื่อก่อนรังสิตเก่าก็เป็นที่นี่ด้วยนะสถานีรังสิตเก่าก่อนจะสร้างทางยกระดับไอ้ชานชาลาสูงนะฮะ อันนี้แอดมินอธิบายให้ฟังให้นะฮะ เมื่อวานนี้ผมก็จะเล่าเล่าเล่าให้ให้มันฟังอ่ะนะฮะ อ่ะต่อไปก็ตอนเมืองครับผม นี่ฮะสถานีรังสิตชั่วคราวนะฮะเมื่อก่อนตั้งอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะนี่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 รังสิตชั่วคราวนี่